สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Bakery Delight นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาในธีมคริสต์มาสนะคะ เราจะมาชวนทุกคนทำบราวนี่และ paint เป็นคริสต์มาสธีมกันค่ะ ซึ่งส่วนผสมและวัตถุดิบในวันนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลย ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะเราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองนะคะ ไม่ใช้เบอร์ใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อหน้าฟิล์มนะ จากนั้นนำมาผสมกับน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายที่เราเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าจะมีขนาดเม็ดที่เล็กแล้วก็ละเอียด เพราะเราต้องการให้น้ำตาลทรายละลายจนหมดนะคะ จะได้มีผลทำให้เกิดหน้าฟิล์มสวยๆนะคะ จากนั้นผสมวานิลาหนึ่งช้อนชา ใครจะผสมเป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้เช่นกันนะคะคนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายจนหมด ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครสะดวกที่จะนำไปอังบนอ่างน้ำร้อนก็ได้เช่นกันนะคะ ขอให้น้ำตาลละลายจนหมด จากนั้นเรามาตุ๋นช็อกโกแลตกันค่ะ เราจะละลายช็อกโกแลต เนยเค็ม และผงโกโก้เข้าด้วยกันจนขึ้นเงานะคะ จากนั้นนำมาเทผสมลงในส่วนของไข่และน้ำตาลที่เราตีจนน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราผสมทั้งสองส่วนให้เข้ากันดีเลยค่ะก่อนที่เราจะนำแป้ง ผงฟู และเกลือเทรวมกันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาผสมกับส่วนของช็อกโกแลตและไข่ที่เราทำไว้แล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ เราร่อนแป้งไว้หนึ่งรอบด้วยนะคะ จากนั้นเทผสมลงในส่วนของช็อกโกแลต แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนนานนะคะ แค่คนจนพอหมดเม็ดแป้งก็พอค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมพิมพ์กันค่ะพิมพ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์สองใบนะคะ เพราะหนึ่งสูตรที่เราให้ไว้ในวันนี้ จะทำบราวนี่ธีมคริสต์มาสได้สองปอนด์นะคะ ซึ่งหนึ่งปอนด์เราจะนำมาตัดแปดชิ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราคนส่วนผสมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำมาเทลงพิมพ์กันแต่ละพิมพ์ที่เราจะเทส่วนผสมนะคะ เราจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ จะได้สองพิมพ์พอดีเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบ อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ สำหรับการอบในวันนี้เราจะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา บนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ วางที่ชั้นกลางของเตาได้เลย สำหรับการอบบราวนี่ในวันนี้นะคะ เราจะใช้เวลาในการอบประมาณ ยี่สิบห้า นาที ถ้าเราต้องการเนื้อที่กำลังดี ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ สำหรับการทำบราวนี่หน้าฟิล์มนะคะ จะมีเคล็ดลับอยู่ก็คือ ตอนที่เราตีส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทราย เราต้องตีจนน้ำตาลทรายละลายจนหมดนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะช่วยทำให้เกิดหน้าฟิล์มได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หน้าฟิล์มไหม อ่า ได้หน้าฟิล์มเลยนะคะ ฟิล์มสวยเลยนะ สำหรับขั้นตอนที่เรานำออกจากพิมพ์นะ ให้นำออกจากพิมพ์ตั้งแต่ตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแช่เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อที่เราจะนำมาตัดแล้วขอบจะคมสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะไม่ตัดตอนร้อนๆนะคะ สำหรับพิมพ์หนึ่งปอนด์เราจะตัดได้ประมาณแปดชิ้นนะคะ จะได้ออกมาเป็นต้นคริสต์มาสที่มีขนาดกำลังดีแล้วก็สวยงามนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั้งใจที่จะทำให้ไม่เกิดหน้าฟิล์ม เพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมา paint ด้วย white chocolate นะคะ ให้เป็นต้นคริสต์มาสนะ เพราะเกรงว่าถ้าเกิดหน้าฟิล์มเนี่ย เดี๋ยวเวลาหน้าฟิล์มหลุดลอยเนี่ยจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าความที่เราทำไปแล้วก็ได้หน้าฟิล์มเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราทำตามเคล็ดลับที่เราได้บอกเอาไว้ในคลิปนะคะ จากนั้นนะเราก็มาละลาย white chocolate ด้วยไมโครเวฟนะคะ ละลายด้วยไฟที่ไม่ต้องแรงมากนะคะ ประมาณครั้งละหนึ่งนาทีจนกว่าจะละลายจนหมด แล้วมาผสมสีนะคะ ที่เป็นสีเจลนะ เราจะไม่ใช้สีน้ำนะคะ เพราะสีน้ำจะทำปฏิกิริยากับ ช็อกโกแลตนะคะ ให้ใช้เป็นสีเจล สีเขียวนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งให้เป็นต้นคริสต์มาสได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะคะ แช่บราวนี่นานไปหน่อยจนมืดเลยนะคะ ตอนนี้แสงไม่สวยแล้ว เดี๋ยวเราทำให้ดูในวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ จากนั้นเราก็นำเม็ดน้ำตาลสวยๆนะคะ โรยลงไปบนหน้า white choc ที่เราได้แต่งเป็นต้นคริสต์มาสเอาไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ทำนานนะคะ เพราะว่า white chocolate ตอนที่ยังอุ่นๆอยู่เราสามารถติดเม็ดน้ำตาลได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าแห้งแข็งตัวแล้วนะคะ ก็จะไม่เกาะติดกับเม็ดน้ำตาลที่เราวางไว้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้ไอศครีมก็ได้ค่ะ เสียบลงไปตรงกลางเลย แค่นี้เราก็ได้บราวนี่ในธีมคริสต์มาสสวยๆเก๋ๆ สำหรับมอบเป็นของฝากของขวัญในวันคริสต์มาสนี้แล้วค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการทำนะคะ Merry Christmas ค่ะ